สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอยงเปิดข้อมูลสำคัญมากกับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเด็กที่พ่อแม่ต้องรู้หมอยงศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุข้อความว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเด็กยงภู่วรวรรณราชบัณฑิตหนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง เด็กควรได้รับวัคซีนหรือไม่โรคทุกโรคที่ป้องกันได้ควรได้รับการป้องกันเด็กไม่มีภาวะโรคโควิด สิบเก้า อาการน้อยมากจะไม่รุนแรงเท่าผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุยกเว้นเด็กที่มีโรคอื่นร่วมด้วยภูมิต้านทานต่ำเมื่อเป็นโรคจะรุนแรงเด็กเมื่อติดเชื้อไม่รุนแรงจะนำเชื้อไปสู่บุคคลในครอบครัวทำให้เกิดการระบาดได้ สอง ควรได้รับเมื่อไรควรได้รับเป็นกลุ่มสุดท้ายของครอบครัวทุกคนในบ้านต้องได้รับวัคซีนให้ครบก่อนครบหมายถึงกระตุ้นเข็มสามด้วยแล้วจึงให้ความสำคัญมาที่เด็กเมื่อมีวัคซีนสำหรับเด็กให้ใช้แล้ว สาม ควรรับวัคซีนอะไรวัคซีนใช้ในเด็กในขณะนี้ทั่วโลกมีอยู่สองชนิดคือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Pfizer และเชื้อตายซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มสำหรับประเทศไทยขณะนี้อย.หรือไทย เอฟ ดี เอ ได้ขึ้นทะเบียนให้ใช้เฉพาะไฟเซอร์ในเด็กตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปส่วนเชื้อตายกำลังรอขึ้นทะเบียนอยู่ไม่ทราบว่าจะได้เมื่อไหร่แต่เชื่อว่าไม่นานเพราะขณะนี้มีการให้ในเด็กหลายร้อยล้านโดสให้ในเด็กตั้งแต่สามปีขึ้นไปในจีนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมาเลเซียอินโดนีเซียเขมรเป็นต้นตะวันออกกลางและลาตินอเมริกา สี่ ควรให้อย่างไรระยะห่างของวัคซีนเข็มหนึ่งและสองยิ่งห่างยิ่งดีภูมิต้านทานจะสูงถ้าให้ห่างถ้าห่างเกินไปกลัวว่าจะติดโรคเสียก่อนถ้าโรคนั้นกำลังระบาดหนักโดยทั่วไประยะห่างเข็มหนึ่งและสองให้ตั้งแต่สามสัปดาห์จนถึงสิบสองสัปดาห์และที่เหมาะสำหรับไทยเข็มหนึ่งและสองจึงเป็นแปดสัปดาห์แต่สามารถยืดหยุ่นได้ถ้าติดธุระหรือไม่พร้อมให้ยืดออกไปได้ห้าฉีดไข้ได้หรือไม่ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลในเด็กและวัคซีนประเทศไทยขณะนี้อย.ก็ยังให้ใช้เพียงชนิดเดียวในอนาคตถ้ามีข้อมูลเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ก็มีความเป็นไปได้ หก ควรมีการกระตุ้นเข็มสามหรือไม่ขณะนี้เด็กเล็กเพิ่งจะเริ่มเข็มที่หนึ่งส่วนในเด็กโตก็ได้ไฟเซอร์ไปแล้วสองเข็มวัคซีนเข็มสามควรกระตุ้นที่หกเดือนยกเว้นในอนาคตถ้ามีเชื้อตายฉีดสองเข็มแล้วเข็มสามก็สามารถกระตุ้นด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้หลัง หนึ่งถึงสาม เดือนภูมิต้านทานจะกระตุ้นได้สูงมากข้อมูลในผู้ใหญ่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ